ครับผมวันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ที่ยี่สิบหกมกราคมหกห้าครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ มีโอกาสได้มาเปิดราคาควายให้อ้ายซ่าอีกเทื่อนึงครับผมนะครับอาพี่ครับแนะนำผ่านซื้อจักหน่อยครับผม
ครับสวัสดีครับ ผมชื่อบทครับ
ผู้เก่าตัวนี้
ครับบ้านหนองรู้นะครับ
เออ ว่าไปพี่ว่าไป
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ
เออเอา
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดแปด
เออ
สามห้าสามแปดเจ็ดหนึ่งห้า
ครับผมนะครับ
ครับ
กล้วยอย่างมาอันตัวใหญ่ตัวงามเด้อพี่กล้วยได้มาแต่สาย
โอ้ยอย่างละ
ฮะ
อาจะได้คนแล้วแม่งมากับ
นะครับ
มาคนเนาะ
หนาลึกนะครับเด้อนะครับ เขาเป็นลูกตัวไรครับผม
ลูกบิ๊กอุทัยครับ
ลูกบิ๊กอุทัยมีเอก
มีใบครับ มีใบไม่รอดหมดนะครับ
เอกสารบ่
มีหลักฐานหมดนะครับฝั่งบ้านไม่เอามาเขา
โอ้ครับผมนะครับ
ตอนบ่ายเนี่ยบ่ายก้อนเขาจะมาให้อยู่เนี่ยบ่ายสาม
ส่วนเอกสารมีพร้อมเด้อครับเด้อนะครับ เอกสารเขามีพร้อม แต่ตอนนี้เอกสารอยู่ในบ้านนะครับก็บ่ได้สามารถเอามายืนยันได้
ครับ
แต่ถ้าผู้ใดมาเบิ่งนะครับก็สามารถมาเบิ่งเอกสารได้ คือลูกบิ๊กอุทัยครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหางครับผมนะครับ เบิ่งท้ายเบิ่งหาง เบิ่งแผ่นหลังครับผมนะครับ แผ่นหลัง ความสูงหลายปานใดพี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
สี่สองสี่สองแล้วสี่สองแล้วสี่สองบวกประกันสี่สิบเอ็ดประกันสี่เอ็ดครับ
นมสี่เต้าบ่พี่
ครับผมที่เต้า
นมสี่เต้าแล้วครับเด้อนะครับ
ตัวนอนมันตัวมือสองเต้า
<laughs> แข้งขาใหญ่ครับผมนะครับ เล็บดีครับผมนะครับ เล็บดี เล็บหนาเล็บหลังดีเบิดครับผมนะครับ เล็บหนานะครับ
ต้องแตกสองห้องคนวะ
มาพี่ เอาจูงมาทั้งพี่ไปเบิ้งรายละเอียดจังหน่อยครับผมนะครับ เบิ้งหน้าเขานะครับ อุดมทัศนีควายไทยเข้ามาเต็มเบิดทุกอย่างครับผมนะครับบ่ว่าสิเป็นตาแต้มนะครับ ตาแต้มแจ้มจ้ำข้อสองอ่องนะครับ ปากคาบแก้วครับผมนะครับ
ครับเจ้าเด้อ
เผือปกผ้าใหญ่นะครับ เล็บดีนะครับ ส่วนขวนนะครับ ส่วนขวน ขวนหาเงินหาความก็มีครับผมนะครับ ถ้าผู้มักเลี้ยงขวนนะครับ ขวนยุ่งเข่าก็มีครับผมนะครับมาพี่จูงมาพี่บัดนี้มีผู้เขียวไก่เบิ้งรอบตัวจักน้อยนะครับ ถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็สามารถเบิ้งน้ำกันได้ครับผมนะครับ เบิ้งรอบตัววิทย์ภูเขียวก็สิได้มาถามราคาอาใช่แล้วว่าเราสิว่าหลายปานใดครับผมนะครับกล้วยแข้งขาใหญ่นะครับเด้อลำตัวดียาวลึกนะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยนะครับ มีเอกสารครบครับผมนะครับ
ฝันยังมันร่วงหรอก
อ่ะจูงเอาหนามาทั้งพี่พี่บัดนี้หนาเขาก็ดีครับผมนะครับหนาเขาก็ดี เอาละเอาละสวยนะครับ นี่แหละครับผมนะครับหนาเขาเปิดนะครับเอิกบักเผานี่ที่สำคัญเอิกบักเผาใหญ่ด้วยครับเด้อโอ้ยสะอ่อน แข้งขาก็ใหญ่ครับผมนะครับเอาว่ามาพอสมควรแล้วครับผมนะครับ วิทย์ภูเขียวก็สิถามราคาอ้ายไส้แล้วว่าเราสิว่าหลายบันไดเอาสิว่าหลายบันไดอ้าย
สี่สิบสองครับ
สี่สิบสองคือสี่หมื่นสองสิ
บอครับสี่แสนสอง
<laughs> ครับผมนะครับสี่แสนสองนะครับเด้อนะครับ ฟังบ่ผิดครับผมนะครับ
ต่อได้ต่อได้เป็นว้าครับ
อ่าต่อได้คือเก่าบ่พี่
ต่อได้เป็นว้าครับ
ต่อได้เป็นว่า
ครับผมประมาณสองว้า
ตั้งแต่เมียราคาก็บ่แพงปานควายเนาะ
ครับครับ
ไปจูงไปอีก <laughs> สี่แสนสองครับผมนะครับ ผู้ใดหาควายดีควายใหญ่นะครับ ไปเลี้ยง สำหรับตัวนี้วิทย์ภูเขียวยืนยันเลยว่านะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ควายตัวนี้นะครับ ลูกสาวบิ๊กอุทัยมีใบมีเอกสารครบนะครับ ขอเบอร์โทรอีกเทียหนึ่งพี่
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามห้าสาม
สามห้าสาม
แปดเจ็ดหนึ่งห้า
แปดเจ็ดหนึ่งห้า
ครับผม
เสียบทรูปรอด้วยครับเนี่ยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับมีอย่างหลายครับผมสวัสดีครับ โอ้ยจะแม่นหน่วยการดีงามนะพี่เนาะ
หางมายืนมา
ยาวครึ่งหนึ่ง
ยืนนะยืนบอกมันยืนเอาตรงตรงได้ได้ยืนขาหลังเทียบเทียบ
อืม ประทัดหลังก็ตรงดียังว่าถ่ายเงินกึ่งเดิง
ครับครับ เพราะว่าหลังหลัง
จบกล้วยยังมาจบครับแท้
หลังสูงร้อยสี่หกถึงสี่เจ็ดอ่ะ
ครับ
นางแบบเนาะ อืม
ยืนบันซ้ายประกวดกล้วยก็ได้